สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเจ้าตายค่ายรถนะคะ ที่ Isuzu เมโทรสาขางามวงศ์วานนะคะ วันนี้เราสองคนนะคะ อิงอิงจ้าจ๋าค่ะ จะให้มาดูกับตัวรุ่นใหม่คือ X Series ซ่องประตูค่ะ เรามาดูกันบ้างว่า X Series มันจะมีอะไรบ้างนะคะ
โอเค เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้านะคะ อิงจะให้ดูก็คือตัวนี้จะเป็นซ่องประตูสีขาวเนาะ เริ่มจากกระจังหน้าสีดำแล้วก็เป็นโลโก้ Isuzu สีแดงอ่ะฮะ เด่นเด่นเลย แล้วถึงก็มีสติกเกอร์ที่ฝากระโปรง อ่าบ่งบอกถึงความเป็น X Series นะคะ สติกเกอร์ตัว X แล้วถึงก็มาดูด้านข้างหลังนิดนึง ข้างหลังก็จะเป็นชุดสเกิร์ต ตรงนี้เป็นลาย Kevlar สีดำ อ่า มีเส้นสีแดงตัด กันลงตัวเลย ซึ่งก็มีไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอก ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ส่องสว่างได้ไกลนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูด้านข้างนะคะ
ค่ะเราก็มาดูล้อกันนะหัวล้อ อ่ะล้อนะคะยางตรงนี้จะเป็นยาง Bridgestone เนาะเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขอบสิบแปดนะ แล้วก็จะมีโลโก้ Isuzu ตรงนี้นะคะเห็นกันไปเลย อ่าต่อไปนี่เราจะมาดูข้างล่างกับ X Series กันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะ ตามมาเลยจ้า ในส่วนของด้านล่างของ X Series นะคะ ก็จะมีเป็นฐานแบบนี้ค่ะ ซึ่งผมบอกให้ความเป็น X Series เนาะแล้วก็จะมี อ่าโลโก้ของ X Series พร้อม สเกิร์ตด้านล่างจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราตามน้องอิงนะคะ ไปดูภายในของ X Series กัน
โอเคค่ะ
ลองตามไปเลยจ้า
จ้า ตอนนี้ก็จะเป็นซ่องประตูเนาะ เปิดแคปได้ โอเค เดี๋ยวจะเปิดแคปให้ดูเนาะ อ่า เริ่มจากประตู แผงประตูตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ แล้วก็มีเส้นสีแดงตัดนะคะ ดูเถ อ่ะฮะ ส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำ แล้วก็ตัดกับสีแดงเหมือนกัน อ่ะฮะ มีโลโก้ X Series ตัว X ตรงนี้ด้วย โอเค ส่วนคอนโซล คอนโซลก็จะมีตรงนู้น ตรงนู้นสีแดง อ่ะฮะ เป็นตัว X แล้วก็หน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ ตรงพวงมาลัยก็จะมีโลโก้ Isuzu เหมือนกัน แล้วก็มีอาที่เชื่อมต่อวิทยุนะคะ บลูทูธ อ่ะฮะ แล้วซึ่งก็หน้า หน้าปัดตรงนี้ก็จะเป็นตัว X Series เหมือนกัน อ่ะฮะ โอเค เรียบร้อยนะคะ นี่ให้ดูขาวๆเนาะ ถ้าใครอยากดูรถจริงก็ติดต่อเรามาดูรถในโชว์รูมได้นะ เอ๊ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ X Series สีแดง ตัดตรงนี้ด้วย สวยงามดูดีเท่มาก โอเค
ค่ะ เราพาพี่ๆน้องๆไปรับชม X Series กันแล้วนะคะ อย่าลืมฝากติดตามเจ้าตายค่ายรอดกันด้วยนะจ๊ะ ที่ ลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย